สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม นาโดพอบ้าวันนี้มา ทดสอบเจ้า DCX นะครับ
ต้องต้องล้างวันล้างน้ำก็น้ำ
เจ้า DCX แขนแต่ง
โอ้แม่งเลย ทำดีๆทำไหนกันมันใช่ป่ะ จารึกไว้เลยแบบไฟไหม้
ไม่เลย ซับอย่างนี้เลย
ไม่ ไม่เลย มันพุทธว่ากัน
ปุ๊บกูก็จะเอาเหล็กฉากมาใส่เลย
อ่า เดี๋ยวปูนก็ต้องถามทีกับปูนเดี๋ยวต้องทำปูนใหม่
ทางขึ้นต้องทำนะโดนแล้ว
แยกแยกเดี๋ยวแยกแล้วก็
บอกพวกนี้ แยกแล้วก็เอาปูนสำเร็จมาลงเลยไม่กระเทาะหรอก
ปูนสำเร็จไม่ได้ สำเร็จปูนเยอะ
เนี่ยมันซื้อมาปูนสำเร็จ
ปูนเยอะแต่ที่ผมทาตรงคูลิ่งเห็นป่ะล่ะตรงฝั่งเนี้ยผลท้ายต้องเอาสีดำมาทาที่ผมเอาสีแมว แมวมาทาผลท้ายปูนจริงไม่มีเลย
แล้วต้อง
แต่มีอีกว่าไหมเนี่ยสีดำ
มี
เออมันมันเริ่มเริ่ม
ตีดีมากครับลื่นปื๊ดเลยนะ
แตกกระเทาะหน่อยแล้ว เดี๋ยว
ไปสีดำหมดแล้วสีดำหมดแล้วไม่มีแล้วต้องเบิก ไม่ใช่ปัญหาหรอก
เออ
ขอให้ทางมันตรง
น่ะพอทาปั๊บไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยเคลือบมันหมด
แปะจาก มองไม่เห็น
ไม่ไอ้สีนี่มันมันทามันมันเคลือบอยู่แล้ว
มันหลอกตาว่า
หมุนเนียนอยู่นะครับ
มันมีอาร์ตไง
แต่ก็ไม่ถึงขั้นเนียนขนาดนั้นนะ ก็น่าจะเป็นจาก เซราบีจาก โรงงานเดิมๆด้วยนะ อาจจะไม่ได้เยอะมากจนทำให้การหมุนมันเนียนนะครับ ชิปถือว่าทำงานได้ดีนะครับ ตัวระบบ ดี ซี นะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเน้นๆอีกทีนึง โอ้โห โคตรไกลครับ สี่สิบห้าสิบ เมตรได้อะ พันกว่าบาทได้ ดี ซี เล่นนี่ถือว่าคุ้มราคานะ มันเกินราคาผมบอกเลยเทคโนโลยี มันเกินราคาแล้วครับ แค่นี้ก็คุ้มค่ามากแล้ว โอเคประมาณนี้แหละ หวดเบาๆอ่ะไม่ต้องหวดแรง เพราะว่าเขาใช้หลักการแม่เหล็กไฟฟ้าในการคุมหน่วงนะครับคือมันเลยไม่จำเป็น ต้องใช้แรงเหวี่ยงที่มหาศาล หรือสายหวดหวดนะครับเหมือนทางพวกระบบเม็ดลาหรือว่าจะเป็นระบบแม่เหล็กไม่ได้ติดทั่วไป โรลลิ่งก็ได้แต่อาจจะมีจุดศูนย์หน่วงที่ไม่แม่นยำ เราก็ต้อง กะ อ่าเห็นไหม โรลลิ่งได้ หน่วงต่ำสุด เพื่อที่ว่าจะให้เหยื่อ นี่ครับพุ่งๆเลย งานเดิมๆ ผมมีปัญหานิดหน่อย เหมือนกันนะครับ เนี่ยผมสามารถหวดได้แบบมั่นใจเลย เฮ้ย มาลองดีซี คุณรู้จักนะครับคุณรู้จัก คงอาจจะสั้นๆหน่อย เอ โอ้มันขายเนาะ โอ้ตีมือเดียวสบายอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูหมายอื่นต่อนะครับ โอ้โหผมบอกเลยว่า ตีโคตรมันเลยนะ ตีสนุกนะผมบอกเลยตีสนุกจริง อ่ะตีสนุกมาก ระบบ ดี ซี นี่แบบลั่นลั่นเลยอะ ลั่นลั่นนะชิป ดี ซี ท่านผู้ชมเอ้ย หาที่ไหนได้ พันกว่าบาทก็ได้ ดี ซี อ่ะ เอาล่ะครับนะก็ค่ำแล้วนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าเวลาก็ค่ำแล้วผมว่าจะไปทำธุระต่อด้วยก็มาทดลองใช้ดูให้ดูนะครับว่ามันใช้ดีไหมพอใช้ดีครับแต่ว่าคือเราต้องยอมรับว่า อ่าเขาจูนมาเพื่อการใช้งานที่ เบสิกทั่วไปเหยื่อมาตรฐานแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการใช้เหยื่อน้ำหนักเบาแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเบาแบบเดินงานแบบว่า ยู แอล Street ได้ดีเท่าที่ควรนะครับแนะนำว่าจะจะเล่นงาน ยู แอล Street ให้เป็นเฉพาะทางดีกว่านะครับคืออันเนี้ยกบยางได้เล่นงานทั่วไปได้นะครับแต่อย่าเจาะจงจนเกินไปนะครับมันก็ใช้ดีใช้ดีนะครับไม่ใช่ว่าใช้ไม่ดีมันใช้ดีครับแต่เราต้อง อ่าดู เจตนาของการผลิตด้วยนะครับนะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ